ถ้าต้องเลือกนะระหว่าง skill set กับ mindset เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งสิ่งที่มาก่อนโค้ชแบงค์มองว่าอะไรมาก่อนคะระหว่างสมมุติว่าแบบใจไม่ค่อยได้อะแต่เทคนิคแพรวๆกับแบบว่าอีกคนนึงที่ใจได้มากเลยเทคนิคไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยอันไหนต้องมาก่อนคะโค้ช
จริงๆนะฮะผมคิดว่าใจต้องมาก่อนคือแรกๆที่เราทำคลิปเนี่ยนะครับพี่ทิพย์
อืม
แรกๆที่เราทำคลิป คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดพี่ทิพย์ถามผมไปเมื่อประมาณปี59ถ้าถามคำถามนี้ผมจะตอบ
อืม
skill set ฮะ เพราะ
อืม
ผมถือว่าผมมี mindset แล้ว ผมอ่านหนังสือหรือศึกษาเรื่อง
อืม
mindset มาเยอะแต่พอทำเพจไปเรื่อยๆพี่ทิพย์สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผมอัด skill set อย่างเดียวอัด skill set เลยคลิปวิดีโอแรกๆมาเป็น
อืม
skill set skill set skill set แล้วปรากฏว่าพอไปสักพักหนึ่งมันเริ่มตัน คนบางคนมี
อืม
skill แต่ว่าไม่มีแรง drive ครับ ไม่มีแรง drive ไม่มี
อ่า
mindset ที่ถูกต้อง นะครับ ไปสักพักหนึ่งผมถึงจะคิดว่าเราควรจะต้องเสริมเรื่องของ mindset ลงไปด้วยดังนั้นคลิปหลังๆมันจะมีการผสมในอัตราส่วนที่ลงตัว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจะต้องมีทั้ง skill set และ mindset คุณจะต้องรู้วิธีการว่า ถ้าเกิดมีคนพูดแง่ลบมีคนพูด negative คุณจะ strong ได้อย่างไรถ้าวันนี้คุณยังทำอะไรต่างๆแล้วมันยังไม่เห็นผลนะครับคุณจะอดทนสู้ต่อไปอย่างไรนะครับคุณจะตั้งเป้าหมายอย่างไรนะครับคำพูดไหนที่เราควรคำพูดไหนที่ฟังแล้วมันผิด logic เราก็อย่าไปเชื่อมากมีคนพูดคำนี้เยอะเลยฮะพี่ทิพย์ครับ ไม่ขอเป็นคนรวยขอเป็นคนดีก็พออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อโอเค
หรืออะไร <laughs> มีคนพูดคำทั้งที่จริงแล้วมันสามารถเป็นสองอย่างมันสามารถเป็นสองอย่าง
ค่ะ เออเคยได้ยินเคยได้ยิน
พร้อมกันได้เป็นทั้งคนรวยหรือเป็นทั้งคนดีก็ได้อะไรเงี้ยเราจะต้อง เรื่องของ mindset ว่าmindset ไหนที่เราจะต้องระวังเพราะอย่าลืมว่าหลวงปู่ชาบอกว่าจงระวังความคิดเพราะความคิดจะนำไปสู่การกระทำจงระวังการกระทำเพราะการกระทำจะนำไปสู่นิสัยจงระวังนิสัยเพราะนิสัยจะนำไปสู่ชะตาชีวิตครับดังนั้นความคิดเนี่ย
อืม อืม
มันก็นำไปสู่ชะตาชีวิตครับเราจงระวังความคิดครับ
อืม อันนี้เห็นด้วยมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วความคิดบางอย่างที่มันดูเหมือนไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเช่นอย่างคำพูดที่โค้ชแบงค์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเอ้ยเราแบบไม่ขอเป็นคนรวยเราขอเป็นคนดีก็พอฟังดูเผินๆน่ะเหมือนดีนะนึกออกไหมฟังดูเผินๆเหมือนแบบเออก็ดีเนาะไม่คิดเรื่องเงินทองขอเป็นคนดีแต่ว่าจริงๆความคิดแบบนี้อันตรายมากเลยนะเพราะว่าพอมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีอะไรอ่ะเพราะว่ามันมาทำให้เรากรอบตัวเองไว้ว่าฉันต้องเป็นไม่คนดีก็คนรวยแต่ว่าฉันจะขอเลือกแค่เป็นคนดีแล้วไม่รวยคือมันแปลว่าคุณกำลังกรอบตัวเองเลยนะว่าชีวิตเนี้ยคุณจะไม่รวยแน่ๆคุณจะเป็นแค่คนดีอันนี้อันตรายมากนะคะก็เห็นด้วยมากๆนะ
ถูก ใช่ อันตรายครับผมพอเวลาผมสอนเรื่องนี้ผมก็จะบอกว่า คุณต้องเข้าใจก่อนนะรวยตรงข้ามกับจนดีตรงข้ามกับชั่วสุขตรงข้ามกับทุกข์ การที่คุณก็บอกว่าไม่ขอเป็นคนรวยขอแค่เป็นคนดีก็พอคุณกำลังเปรียบเทียบข้าม category นะครับ
เออเปรียบผิด
อันนี้จะต้องเคลียร์ให้ชัด
นิดนึง
เปรียบเทียบข้าม category มันก็บอกว่าไม่ขอเป็นคนรวยขอแค่เป็นคนกินราดหน้าก็พออย่างเงี้ยซึ่ง
โอเค เออ
มันขัดกันเองมันคือการเปรียบเทียบข้าม category
มันยังไงอ่ะเออมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันครับ
เออ